สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเนื้อคู่นะทำนายเนื้อคู่ให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่ด้วยนะ นะคะ มาดูซิว่าเนื้อคู่ของนักษัตรปีจอหรือปีหมานี่แหละ นะปีจอนี่จะเป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะ จะเป็นธาตุดิน นะคะ การทำนายเราจะอ้างอิงตำราพรหมชาตินะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตำราเก่าโบราณนั่นแหละ แต่ว่าเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนเข้ากับพฤติกรรม เออ ปรับเปลี่ยนเข้ากับสังคม สถานการณ์โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน แล้วก็หนูเป็นแนวนะคะ บางท่านอยู่ด้วยกันมาโอ้ ทะเลาะกันทุกวันก็เป็นคู่เวรคู่กรรมกัน เราก็ถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน เพราะว่าไม่ไปไหน นะคะ บางท่านน่ะรักกันมากสุดท้ายก็มีปัญหาก็ไปต้องแยกจากกันก็มี บางท่านนะ เออปัญหาเราหองระแหงต่างคนต่างไปสุดท้ายโค้งกลับมาหากันมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะเรียกว่าเนื้อคู่ เราอยู่ที่วิบากกรรมแต่ละคนด้วยนะคะ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะ การทำนายเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อความแน่นอนนะ อันนี้คือความเชื่ออีกละคุณต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ ไป กับคนรักแล้วก็วันที่คุณจะแต่งงานนะไปดูนะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ บางท่านก็ไม่ได้สนใจหรอกอยู่ด้วยกันไปอย่างนั้นแหละ อยู่ด้วยกันไปอะไรจะเกิดมันก็เกิดรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน ถ้าดูสบายใจก็ดีไป ดูไม่สบายใจก็จะเกิดปัญหาอีกระแวงกันอีกแหละ นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าความรักของชาวปีจอเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวปีจอเนี่ยจริงๆแล้วความรักของปีจอเนี่ย ส่วนใหญ่จะเห็นคือเป็นความสงสารมากกว่า บางทีเห็นอกเห็นใจก็เกิดเป็นความรัก ปกติชาวปีจอนี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ จะเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อคนรักมาก ถ้าไม่เจอในลักษณะของเอ่อบุคคลอื่น หรือแรงเชียร์แรงหรือการเที่ยวหรือการชักนำ อของเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างเนี่ย ไปตรงโน้นไปตรงนี้เที่ยวตรงนั้นตรงนี้ ก็ความขี้เกรงใจด้วยส่วนหนึ่งชาวปีจอ แต่ความเจ้าชู้บางทีมัน มันไม่ค่อยมีหรอกสำหรับชาวปีจอนะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่า บางทีเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยความรักของชาวปีจอ นะบางทีเขาพูดไม่เป็นด้วยส่วนหนึ่งเขาพูดหวานล้อมไม่เป็น เนี่ยบางทีก็ขาดความมีเสน่ห์ในการพูดหน่อยนึงนะชาวปีจอเนี่ย บางทีจีบคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่มาก็คือ ความสงสารหรือความใกล้ชิดหรือคนแนะนำบางที สถานที่ไปเนี่ยเพื่อนฝูงชักจูงเนี่ยแหละมันทำให้ชาวปีจอคอยตามได้ บางที จู่ๆเปลี่ยนไปง่ายๆนะบางทีรักๆกันอยู่ดีๆนะเออ รักกันดีๆเนี่ย บางที เลิกกันแบบยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะไรวะอะไรประมาณก็มีนะจากปีจอเนี่ยเออเกิดอะไรขึ้นฉันผิดอะไร ก็มีนะ แต่ถ้าชาวปีจอรักเนี่ยก็คือ รักมั่นคงนะ ส่วนใหญ่จะเผลอตัวไปตามเพื่อนฝูงแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเนื้อคู่ของชาวปีจอเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะดูเป็นแนวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกโลกโซเชียลสังคมโลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน ในสิ่งที่เราพูดเนี่ยอาจจะเป็นตำราที่ รวบรวมมานะมาปรับเปลี่ยนมาใช้กับชีวิตก็อะไรมันบางทีบางเรื่องราวมันอาจจะ เป็นเนื้อคู่กันมาแต่เจอสถานการณ์ที่มันอาจจะพลิกผันไปอ่ามีปัญหาเราหองระแหงกันสุดท้ายก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะ บางบางท่านก็วันเดือนปีเกิดไม่ตรงเงี้ยนะคะ นี้มาดูปีจอกับปีชวดเนี่ยนะ การทำมาหากินอยู่ด้วยกันเนี่ยไปในระดับปานกลางนะคะอยู่ด้วยกันไปได้ ทำมาหากินช่วยเหลือกันไปได้ในระดับปานกลาง ส่วนจอกับฉลูเนี่ยดีมากการเจริญก้าวหน้าการทำงานเนี่ยเกื้อกูลเกื้อหนุนกัน ส่งเสริมกันนะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะส่วนจอกับปีขานเนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางเหมือนกัน นะมีกินมีใช้ในระดับปานกลางทำมาหากิน ปีจอกับปีเถาะนี่ก็เหมือนกันอยู่ในระดับปานกลางนะคะ มีกินมีใช้ทำมาหากินและระดับปานกลาง ส่วนปีจอกับปีมะโรงเนี่ยไม่แน่นอนนะลุ่มลุ่มดอนดอนทำมาหากินฝืดเคืองหน่อยนะคะ เออในบางคู่อ่ะ เอออยู่ด้วยกันไปบางทะเลาะกันบ้างละหองละแหงหาเช้ากินค่ำหามาก็ใช้ เออภาระต่างๆสร้างร่วมกันเงี้ยลุ่มลุ่มดอนดอนไป บางคู่ก็เป็นคู่กรรมกันนะคะ อ่าปีจอกับมะเสงเนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะสมบัติมหาอุปราชมีเกียรติมี มีเกียรติยศชื่อเสียงทำงานหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่ นะปีจอกับปีมะเมียนี่ก็ถือว่าดีมาก จอกับมะเสงนี่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าจอกับมะเมียนี่ดีมากมั่งคั่งร่ำรวย ลูกหลานก็เจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณเนื้อคู่กัน นะปีจอกับมะแม่นี่กับอยู่ในระดับปานกลางนะคะไปกันได้ เลี้ยงดูกันไปได้จุนเจือดูแลกันไป นะคะ มีปัญหากันบ้างก็ปรับความเข้าใจกันมาพูดจากันนะคะอกเข้าใจกันก็อยู่กันไปในระดับเรื่อยๆไม่ถึงกับร่ำรวย นะคะ อ่า อันนี้ปีจอกับปีวอกนะ ปีจอกับวอกก็ปานกลางนะคะไปได้เรื่อยๆปีจอกับละกานี่ก็เหมือนกันส่งเสริมกันมีเกียรติมีศักเอ่อมีเกียรติยศชื่อเสียงดีสนับสนุนเกื้อกูลกัน ส่งเสริมกันไปนะคะ มีปัญหาก็พูดคุยกัน ปีจอกับจอเนี่ยดีมากเลย นะ จอกับจอดีมากเลยมั่งคั่งการเงินมั่นคงหน้าที่การงานมั่นคงร่ำรวย นะอย่างคู่รักบางคนอาจจะทำธุรกิจกิจการอีกคนหนึ่งอาจจะรับราชการส่งเสริมกันคนหนึ่งเป็นทรัพย์คนหนึ่งเป็นสมองคนหนึ่งเป็นแรงอย่างเงี้ยดีมากนะคะเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกัน ส่วนวิบากกรรมเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะปีจอกับปีกุลเนี่ย สมบัติเศรษฐีเนี่ยดีมากเลยมั่งคั่งมีเงินมีทอง ร่ำรวยส่งเสริมกันเกื้อกูลสนับสนุนกัน นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมันอยู่ที่ การกระทำของแต่ละคนนะโลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนอย่างที่บอกนะถ้าเพื่อนฝูงชักจูงแนะนำอาจจะถลำไปอะไรประมาณนี้มันก็เกิดปัญหาชีวิตความรักครอบครัว แต่บางคู่ก็อยู่ด้วยกันไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มันอยู่ที่วิบากกรรมอยู่ที่การกระทำด้วยนะคะส่วนหนึ่ง ที่ดูไปก็ดูเป็นแนวไอ้ที่จะพูดต่อไปนี้นะจะเป็นระบุเลยนะคะว่า ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นผู้ชายข้างหลังจะเป็นผู้หญิงนะที่จะพูดเนี่ยแต่ที่พูดไปแล้วเนี่ยเพศไหนก็ได้อย่างเช่นคุณอาจจะเป็น เพศที่สามชอบกัน คนข้างหน้าจะเป็นผู้ชาย ก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรประมาณประมาณนี้นะ นะคะ ได้แต่อันนี้จะจะระบุเลยนะว่าข้างหน้าจะเป็นผู้ชายอย่างเดียว นะคะแต่ว่าดูๆแล้วมันไม่ต่างกันมากนักนะคะ เนี่ยอย่างปีชวดกับปีจอเนี่ยเนี่ยจะต่างกันเลยเนี่ยถ้าปีจอเออถ้าปีชวดกลับมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะดีมากมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมี อ่าชื่อเสียงทำงานราชการก็เจริญรุ่งเรืองเกื้อกูลกันนะคะ ฉลูกับปีจอเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ดีอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เป็นคู่เนื้อคู่กันอยู่ ปีขานกับปีจอนี่ก็ดีนะ นะ อันนี้ดีดีนะถ้าถ้าพูดไปข้างต้นนั้นมันจะอยู่ระดับปานกลางแต่อันนี้ขานผู้ชายเนี่ยจะถือว่าดีมากทำมาหากินดีเจริญรุ่งเรือง นะมีกิน นะคะ อยู่ในระดับที่ดีแหละนะปีเถาะกับปีจอก็ดีนะ ดีเป็นเนื้อคู่กันทำมาหากินมีทรัพย์สินเงินทอง อ่า มีมรดกอ่า มะโรงกับปีจอนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่า มะโรงกับจอนี่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะ ลุ่มลุ่มดอนดอน นะทำมาหากินคือหมายความว่าคำว่าไม่ดีหมายความว่าอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าคุณจะทำมาหากินอาจจะฝืดเคือง ลุ่มลุ่มดอนดอนอัตคัดลำบากประมาณนี้ นะ อยู่ที่การ อ่า อยู่ที่วิบากกรรมหรืออาจจะเป็นคู่กรรมกันก็ไม่ไปไหน <laughs> ก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะ มะเสงกับปีจอเนี่ยก็ถือว่าดีนะ หน้าที่การงานส่งเสริมร่ำรวยทำมาหากินก็ดี มาเมียกับปีจอนี่ก็ ดูดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันลุ่มลุ่มดอนดอนนะ มาเมียกับจอเนี่ย นะคะ มาเมียกับปีจอ เออ แต่ถ้ามาเมียเป็นผู้ชายเนี่ย มาเมียเป็นผู้ชายข้างหน้านี่จะไม่ค่อยดีใช่ไหมลุ่มลุ่มดอนดอนอาจจะเป็นคู่กรรมกัน มีปัญหาอยู่กันไปได้ แต่ที่พูดไปข้างต้นกับดีมากอะไรเงี้ย อืม แต่อันนี้ถ้าระบุเลยเนี่ย มาเมียอยู่ข้างหน้าเป็นผู้ชาย แต่ถ้าพี่จออยู่ข้างหลังเป็นผู้หญิงเนี่ย นะคะ เดี๋ยวนะ มาเมียกับปีจอ เออ อ่า เนี่ย ข้างหลังที่เป็นผู้ชาย ข้างหน้าที่เป็นผู้ชายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลุ่มลุ่มดอนดอน นะคะ เป็นคู่กรรมกันก็ได้ ปีมะแม่กับปีจอ เนี่ย อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ทำมาหากินไปเรื่อยๆนะ เออ นะคะ อยู่ด้วยกันไปได้นะ เราหองเราแหงกันบ้าง ลุ่มลุ่มดอนดอนบ้าง แต่ก็ไม่ไปไหน ทำมาหากินอยู่ในระดับปานกลาง ปีวอกกับปีจอก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางก็เหมือนเหมือนกันนะ ไปได้ ทำมาหากินอยู่ด้วยกันได้นะ ละกากับปีจอนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ ปีจอกับปีจอนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ปีจอกับปีจอนี่ดีมาก อืม ดีมากเลย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าส่งเสริมกัน เกื้อกูล มีปัญหาบ้างก็อย่างที่บอกสังคมสิ่งแวดล้อม อยู่ที่ตัวเราพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนอย่างที่บอก ปีจอกับปีกุลก็ปานกลางนะคะ อยู่ด้วยกันได้ทำมาหากินไปได้เรื่อยๆนะคะ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะ อย่างที่บอกนะ อยู่ที่วิบากกรรมแต่ละคน อยู่ที่ความเชื่อด้วยนะ คำว่าวิบากกรรมเนี่ย นะคะ อยู่ที่พฤติกรรม จิตใจอย่าวอกแวก อยู่ที่ตัวเรา มั่นคงกับคนรักมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วชาวปีจอเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนรักนะ ทำงานก็เหมือนกัน จะเป็นคนที่ขยันซื่อสัตย์ซื่อตรง ยกเว้นสิ่งแวดล้อมพาไป หรือเพื่อนฝูงพาไป นะ เป็นคนขี้สงสารด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าจะให้ดีหน่อยนึงนะ ชาวปีจอเนี่ย คำพูดบางทีพูดไม่เป็นเนี่ย อ่ะ ต้องใช้คำพูดที่ หมายถึงความรักนะ เขาจะใช้คำพูดแบบตรงไปตรงมาในเวลามีใครสักคนที่เป็นคนรักมาเลยบางทีทำให้คู่ครองหรือคนรักอาจจะคำพูดของเขาอาจจะ ไม่ค่อยถูกไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะในเรื่องของความรักนะคะแต่สำหรับเรื่องหน้าที่การงานโอ้โหชาวปีจอนี่ขยันซื่อสัตย์เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อ่าก็คงประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่าจะทำนายดวง ให้อีกนะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษทำให้ กดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปพิเศษเออจะได้มีคลิปดีๆ <laughs> มาฝากท่านอีกในการทำนายดวงชะตาในคราวต่อไปนะคะจะได้ไม่พลาดด้วย สวัสดีค่ะ